สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิภาพรค่ะ
จ้ะรับเป็นงานอะไรไปทำจ๊ะ
เป็นโครเชต์หัวใจจ้ะ
ใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่คะ
ชิ้นงานก็ประมาณ1 เดือนอะ
วันนี้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ
265 บาท
อ๋อ265 บาทนะคะ ส่งงานครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
อ๋อท่านทราบโฆษณาของทางร้านจากที่ใดจ๊ะ
เปิดอินเทอร์เน็ต แล้วก็เล่นไปเรื่อย
ก่อน ก่อนที่จะมาทำมีความรู้สึกเกี่ยวกับรายได้พิเศษจากงานฝีมืออย่างไรคะ
ๆก็ เฉยๆมันเป็น เกี่ยวกับแบบที่ได้งานมาคือเป็นชิ้นเป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ คงจะ ไม่มีความรู้สึกอะไรตรงนี้มาก
อ๋อจ้ะ ก่อนที่จะเคยก่อนที่จะทำเคยมีคนพูดหรือแนะนำหรือตำหนิเกี่ยวกับรายได้พิเศษนี้หรือเปล่าคะ
มี เคยได้ยินมา
เพราะเหตุใดจึงเลือกมาหารายได้พิเศษกับทางเราคะ
ลองดู
คิดว่างานที่รับไปทำนั้นมีความยากง่ายอย่างไรแล้วก็คิดอย่างไรกับคนที่ทำแล้วทำไม่ได้หรือทำแล้วงานไม่ผ่าน
คิดว่างานทุกอย่างถ้าเริ่มต้นนับศูนย์เนี่ยมันยากหมดแหละเพราะว่าเราไม่เคยชินเราไม่เคยผ่านมือมามันก็ต้องคือเริ่มใหม่ๆมันก็ยาก ถ้าเรามีความชำนาญมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะง่ายสำหรับเราละ
หลังจากรับเงินแล้วจะชักชวนหรือแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่คะ
ก็เคยชวนชวนอยู่นะแต่ว่าจะเลือกคนหน่อยว่าคนไหนที่เขาชอบเกี่ยวกับ งานกระจุกกระจิกจุกจุกจิกจิกงานฝีมือหรือว่าพวกใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
คิดว่าน่าจะทำได้ดี
ถ้าจะแนะนำผู้ที่สนใจจะทำงานให้ทำงานได้พร้อมวิธีการทำงานจะแนะนำอย่างไรคะ
ก็ตอนแรก อย่าไปคิดถึงค่าตอบแทนต่อชิ้นงานเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นและการนับหนึ่งถ้าคิดไปคิดมาก็ได้ไม่คุ้มหรอกนะทำไปเรื่อยๆเนี่ยคือทำด้วยใจจะดีกว่าแล้วมันจะสบายๆไม่เครียด
ได้จ้ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวรับค่าแรงเลยค่ะรบกวนคุณป้าจ่ายค่าแรงนิดนึงค่ะ
รับค่าแรงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวนั่งลงนิดนึงค่ะ นั่งลงปุ๊บ รับค่าแรงสูงนิดนึงค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ